งมไปคือเก่า <laughs> ทรงผมปานหนูกระแทดหอน เป็นไข้เป็นหนาวก็ไปคือเก่าฮ้อนหม่องฮ้อนมอนฮ้อนหม่องฮ้อนเวลาก็ไปคือเก่า หยุดบ่ได้ อัน งานการนาตรีน่ะหยุดบ่ได้ได้ <laughs> เป็นไข้ก็ไปคือเก่าลาบ่ได้หยุดบ่ได้ทุกคน มันสิตัดเขาสิตัดเงินเงินเดือน <laughs> เว้าหยอก เว้าหยอกก็แม่นอีหลีหั้นแหละ สบายดีตอนเที่ยง สวัสดีตอนเที่ยง สุขุสุคน <coughs> เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเว้ารวมเบิดเด้อ มื้อนี้ก็วันเสาร์วันที่หกบ่เราก็ลงหน้าลงหลังพอลังเด้อลึงๆพอลังละลางๆก็สิพาเดินดงด้านป่าเข้าป่าเข้าดงคือเก่า ไปเก็บผักขะแยงหม่องหม่องมันหลายหม่องมันบ่อึดโอ้ยวินหัวได้เป็นวินทุกคน ก็สิย่างผ่านป่าผ่านดงมันก็ดงป่าตึบหลายเติบเพื่อสิฮอด ทางพู้น เพื่อสิฮอดนาอั่นนาเขาเจ้าไปเก็บไปเก็บอยู่นาเขาเจ้าผักขะแยงนะ อืมมักกะทันซะบัดรุ่นหลายทุกคนนี่นะ เออ มักกะทันอย่าเจอรุ่นหลายๆทุกคนบ่ได้ก้อยแจ่วกินส้มเนาะ นี่นะทุกคน มักกะทันคือหลายๆแท้นะ โอ้ยอย่างนอกขี้ไก่บ่อีกเฮ้ย นี่นะ กะทันหล่น อืม ไป ทั้งชุ่มทั้งทั้งชุ่มทั้งหวานทั้งหวานนิดหน่อยชุ่มนิดหน่อย อันมีนายมียายเฒ่าอันหนึ่ง เราย่านบ่อิ่ม เราอื่นเบิดในเราอะ มักกะทันนะ กูย่านบ่อิ่ม <laughs> อื่นเบิดใน ไปบ่ได้ก็หัวบ่องนั่นก็บ่ว่ากันทุกคนถ้ามาช่วงไข่ละบ่เซาไข่ละบ่ ยังพอลางๆอยู่ยังอัน ยังอัน ซี่หน้าซี่หลังแบบไก่อัน คือภาคหั้นแหละ อืม เสียงหยัง <laughs> เสียงหยังทุกคน ยังไม่ได้เข้าป่าตกใจก่อนยัง <laughs> จักเสียงหยังดัง นางขี้ลายถ่ายรัวเด้อมื้อนี้เด้อมันที่ลายก็บ่ว่านะ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งเบิด จักเสียงหยังดังเนาะสังกะสีมันดังลมพัดหั้นนะเฮ้ยทุกคนทุกคน เวียด อันเวียดกลับมานะก็เวียดเวียด มาแลกผ้าห่มเด้อผ้าห่มแลกมาเด้อ จนเบิดมานะทุกคน พูน มีหมาเปลี่ยนผ้าห่มบ่ แล้วก็มีหมาเรียกคันซ้ำบ่ มีคันซ้ำเรียกหมาบ่พะนะนะ ตะกี้แต่ก่อนทุกคนฤดูนี่ช่วงนี้แหละ เข้าป่าน้ำมัน ไปนำคุณป้าคุณยาย ไปเก็บขี้ตกป๊าดเสือนันตรี <laughs> เสือเสือนาตาลีกับนานาตาลีจะมาเข้ากันแถว <laughs> โอ้ยปานหน้าแมวป่า งามอยู่ดอกทุกคน เสือกับคนถ้าบักชีเดียวกันให้ลืมเบิ่งทุกคน มาเก็บขี้ตกตะกี้ก่อนมานำเพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นตะกี้เนาะ หมากหญ้ามันปักนาตาลีเท่บ่นี่นะ หมากหญ้ายุ่มทุกคน นี่นะ ยุ่มลงไปอะยุ่มข้าว ทั้งผู้ยุ่มทั้งผู้จองเอาลงไป บ่ฮอดไสดอก ห่วยคือจะว่าย่างมาดีๆคือจัง คือจังบ่ได้ย่างผ่าป่าหมาป่า ผ่าป่าหญ้านะ ย่างไว้นะเวลาสิเบิดก่อนย่างไวๆ <coughs> เก็บมาไว้ผักขะแยงทุกคน เพราะว่า เธอว่ามีอั่น มีกินเมียง มะขามน้อยกับผักขะแยงเมียง เธอว่าแกงหน่อไม้ก็มา ผักขะแยงใส่เนาะทุกคนเธอว่าได้แกงลงคลิปลงเคิบมาได้เนาะเก็บมาไว้เฮาผู้บ่ได้อยู่บ่ได้เซา <laughs> เฮาผู้บ่ได้อยู่บ่ได้เซาผู้ ไปป่าไปดงตลอดโอ้ย ปากเธอบ่มักอันนี้ มาตอนเที่ยงทุกคนเที่ยง เที่ยงเกือบบ่ายนี่แหละ เฮาก็สิย่างไว้แน่เพราะย้านนาทีเย็นไว้ไว้กลัวเฮา เสือกับหนาถ้าบ่เข้ากันทุกคน อัน อันนี้นะบ่อนเก่าเฮามานั่น รปภนั่น มีคนอันมีคนมาอีกเลยนะ หากแต่มื้ออื่นเขาเจ้าสิเอาลง เป็นมื้ออื่น เห็นเพิ่นประกาศมื้อเช้านี้ อิหยังวะพ พปล มีคนนั่น สิลงมาอีกบ่อนนี้นะ มื้ออื่นเขาเจ้าจะเอาลง โอ้ย เสียงนกฮ้องทุกคน โอ้ย คือเงียบจังทุกคน ย่างตามหน้าตามหลัง เริ่มเงียบเหงาแท้บัดนี้ จักถือกินหยังบ่ ถือกินคือไผไหม้หม้อ เอ้า เออเสียงนก เสียงนก นึกว่าเสียงคน นึกว่าเสียงอันพปล อืม ผู้นก อ้าตัวหัวทุกคน ตัดกล้องก็ต้องค่าหัว ทุกคน เขาได้พออันพปลนะ นั่นแหละ ย่างไวๆ <laughs> แล่นประทันพออีน้อย <laughs> เสียงหยัง อืมทุกคน ทางย่านตกดิ เกือบฮอด เกือบสิบนาทีย่างมานี่ทุกคนไกลเติบ อืม อันนี้ก็ข้าง ข้างพปลได้นะ ข้าง แต่เฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮาก็บ่ได้เดินบ่ได้คิดนั่นคิดนี่ดอก มันก็ ส่วนไผส่วนมันทุกคน หม้อสิฮอดแล้วแหละปลาผักขะแยงนะ ไปทางพุ่นดีกว่ามันจะสบาย ก็จนย่างมาจนจะฮอดหน้าละสาวบนเฮาอัน บนเฮามาหาอันหน่อไม้กับเพิ่นผู้ใด ย่างมาทางพี่นะจนจะฮอดพี่แหละ บนเฮามาเป่าหั่นเด้ ก็สิฮอดหั้นแหละยังน้อยอัน ไม่เดียวนึงก็ฮอดแล้วนาเพิ่น ต้องไปลงทางพู้น อิหยังทุกคนนั่นนะ จะคือว่า จะคือว่าผ้าเขียนหัวสีขาว ผ้าขาวม้าอันนี้ ผมก็เกาะหัวนางหมุนเบิดอันไม้เกาะ ทุกคนพอเฮ็ดโบสถ์ เฮ็ดโบสถ์แห้ง นี่นะ สองตีนยันก็บ่ออก ปวดแขนเด้ อู้ถ้าว่าเงียบเลยทุกคน เงียบไป มันแต่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยเด้อ อาเสียงลมทุกคน บ่ได้กล้ามาคือนาตาลีบ่ เสียงลมขนาดเลย อ้าวตามหน้าตามหลังบัดนี้เนาะ เบิดแล้วบ่ผักขะแยงนะฮอดได้ทุกคน ฮอดแล้วได้ป่ามันนั่นครับเลย ทางทางลงทางไหน เครือมันบ่อีนะ มันตาหากมันมันสนใจ ฮอดแล้วยังอยู่ทุกคน ขะแยงยังอยู่ ทุกคนผักขะแยง มึงดูคุณ ผักคะน้า คะน้าผู้ ทุกคนแห้งลายผู้มันออกดอก วิธีเก็บก็ได้บัดนี้เด้อ โอ๊ย นะทุกคน คักคัก โอ้ ลามบ่อีนะ คือ เก็บไว้หลายๆทุกคนแล้วมันอืด พอแล้วไปยังทุกคน เนาะพอเลย เพราะอะไรทุกคน พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี ขอบคุณคุณหลายๆเด้อทุกคนที่ติดตามที่เบิ่งที่ซบนาตาลี ครับไปเก็บผักกะแยงหมุนป่าหมุนโดงมานี่นะ